สวัสดีค่ะ พบกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สาระคุณมนตรีกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้คุณไก่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ ข้างหลังคุณไก่คือ London Eye วันนี้คุณไก่อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ คุณไก่มาทำภารกิจอะไรเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของตัวเลขด้วยที่นี่ วันนี้คุณไก่อยากจะพูดถึงตัวเลขที่ในเบอร์มือถือมีเลข 11 เบอร์มือถือของใครก็แล้วแต่ที่มีเลข 11 11 เป็นเลขที่ทำให้ทุกคนที่เป็นผู้ใช้มีภาวะผู้นำที่สูง แต่เชื่อไหมคะว่า 11 ตัวนี้เนี่ยส่งผลให้คุณเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ในเพียงชั่วข้ามคืน เพราะ 11 เหมือนพลุเขาสามารถที่จะทำให้เราสมปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการได้เร็วมาก แต่เชื่อไหมคะว่าทันทีที่เราขึ้นไปถึงจุดที่เราต้องการ มันสามารถจะพลิกผันแล้วก็ร่วงมาได้ในเพียงแค่ชั่วข้ามคืน ตัวคุณไก่เอง คุณไก่เคยใช้เลข 11 ในเบอร์มือถือแล้วร้อยเรียงการวางตำแหน่งผิด วันนั้นคุณไก่ใช้ คุณไก่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเบอร์มือถือ เราก็เห็นว่า 11 มันสวยดี ปรากฏว่ารักกันอยู่ดีๆกับสามี มันก็เกิดการทำให้เราต้องร้างลากันไป หรือธุรกิจ ทำธุรกิจอยู่ดีๆ ชีวิตกำลังประสบความสำเร็จ พอถึงจุดหนึ่งมันร่วงลงมาชนิดที่ยังไม่อยู่ ฉะนั้น 11 เนี่ยมีทั้งคุณและมีทั้งโทษ ถ้าเราร้อยเรียงผิด เขาจะเป็นพลุที่สามารถดับได้เพียงชั่วข้ามคืน แต่ในมุมอีกมุมนึงนะคะ เลข 11 สำหรับใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเชิดหัวองค์กรขึ้น อย่างเช่นเพิ่งเปิดธุรกิจใหม่ หรือใครก็แล้วแต่เพิ่งเริ่มมีความรักแล้วอยากจะให้รักนั้นสมความปรารถนาแล้วได้แต่งงานไวๆ เราก็อาจจะใช้เลข 11 ได้ แต่การร้อยเรียงตำแหน่งต้องดีจริงๆนะคะ ต้องอาศัยผู้รู้จริงๆ เพราะว่าถ้าคุณเพิ่งเปิดธุรกิจใหม่ ก็สามารถที่จะให้เลข 11 เนี่ยช่วยส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จได้เป้าตามที่คุณกำหนด หรือถ้าคุณร้างความรักมานานแล้ววันนี้อยากจะสมหวังอยากจะแต่งงานพอมีแฟนปุ๊บเรามาใช้เลขนี้ รักของเราก็จะสมหวังเร็ว แต่เลขนี้มันมีกติกาของมันนะคะ คือเราต้องตั้งจิตเอาไว้เลยว่า เมื่อไหร่ที่เราสมความปรารถนาดังที่เราต้องการ อย่างเช่นถ้าเราคิดว่าเป้าของเราในการเปิดธุรกิจใหม่จะต้องได้100 ล้านภายใน1ปี ทันทีที่แตะ100 ล้านปุ๊บวันนั้นคุณต้องเปลี่ยนเอา 11 ออกทันทีเลยค่ะ แล้วก็เลิกใช้ เชื่อไหมคะว่า มันแปลกแต่จริง ถ้าคุณแตะจุดประสงค์ของคุณ คุณได้สิ่งที่คุณปรารถนาแล้ว แล้วคุณยังไม่เลิก เป็นไปได้ค่ะ ว่าแค่ชั่วข้ามคืนมันอาจจะเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้น ทำให้คุณถึงขั้นที่ปวดหัวปวดตับกันเลยทีเดียว ทีนี้อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากประเทศอังกฤษในวันนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งในประเทศอังกฤษเอง คุณไก่ก็ต้องบอกว่า คุณไก่เปลี่ยนเบอร์มือถือให้นักธุรกิจในประเทศอังกฤษ จากเดิมคนคนนี้เนี่ย ใช้เลข 11 ในตำแหน่ง 2 ตัวสุดท้ายแล้วการร้อยเรียงเบอร์มือถือผิดมากๆ ฉะนั้นวันหนึ่งเขาเคยประสบความสำเร็จ แล้วเขาก็ร่วงลงมาภายในแค่ 1 ปี ธุรกิจที่เขาทำเนี่ยต้องบอกว่ายับเยินกันเลยทีเดียว แต่พอเขาเปลี่ยนเบอร์มือถือ และเขาก็มีความเชื่อในเรื่องของศาสตร์ NLP เขาไปเข้าคลาส ซ่อมแซมเทคนิคบางอย่างให้ใจเขาสู้ เปลี่ยนเบอร์มือถือให้เขาดีขึ้น เขาสามารถกลับมายืนได้อีกเหมือนที่คุณไก่กลับมายืนในวันนี้ ฉะนั้น 11 เป็นเลขที่ถ้าคุณจะใช้ คุณต้องให้ผู้รู้จริงๆในการพิจารณาการร้อยเรียงให้นะคะ และสำหรับวันนี้ บรรยากาศที่นี่โรแมนติกมาก โรแมนติกที่สุดเลย อยากจะให้หลายๆคนได้มีโอกาสมาเที่ยวที่นี่บ้าง แต่ว่าถ้ายังไม่มีโอกาสมาก็ตามทริปคุณไก่มาก่อนในวันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่ต้องการจะศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ตัวเลขเพิ่มเติม สามารถจะหาหนังสือที่คุณไก่เขียนทั้ง 4 เล่มได้มาอ่านดู หนังสือมีวางจำหน่ายในร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนังสือชื่อเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตเล่มแรก เล่มที่ 2 เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตตอนความมั่งคั่ง ใครก็แล้วแต่อยากที่จะรู้ว่าเราทำธุรกิจกับคนนี้แล้วเราจะมีปัญหาไหม เขามาวางโปรเจกต์มาทำให้เรารู้สึกว่าถ้าทำธุรกิจกับเขาเราจะได้เงินมหาศาล เรามาดูตัวเลขในเบอร์มือถือของเขาผ่านหนังสือเล่มความมั่งคั่ง ว่าเขาจะช่วยเหลือเราได้จริงไหม ถ้าตัวเขาเองเขายังไม่มั่งคั่ง แล้วเขาจะมาช่วยเรามั่งคั่ง เป็นไปไม่ได้แน่ๆ หรืออีกเล่มหนึ่งคือหนังสือเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตตอนความรัก ข้างหลังคุณไก่เป็นบิ๊กเบน ตอนนี้เขาตีระฆังอีกหนึ่งครั้ง โรแมนติกที่สุด 15 นาทีตีอีกแล้วนะคะ ทีนี้เล่มต่อไปคือหนังสือเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน เป็นหนังสือที่ให้กำลังใจดีๆสำหรับคนที่อ่อนแอ หนังสือเล่มนี้คุณไก่เขียนจากประสบการณ์ของชีวิตตัวเอง และอีกเล่มหนึ่งนะคะ เล่มสุดท้ายหนังสือเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตตอนความรัก เล่มนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมีความรักคุณถึงจะอ่านได้ แต่ หนังสือจะบอกถึงตัวเลขที่ทำให้ชีวิตของคุณเป็นที่รัก คุณทำธุรกิจยังไงให้เป็นที่รัก คุณมีคู่ยังไงให้เป็นที่รัก หนังสือเล่มนี้ก็มีประโยชน์อีกหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็หนังสือทุกเล่มเหมือนเดิมค่ะ รายได้โดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปมอบให้กับองค์กรการกุศลเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็แบ่งบางส่วนไปบำรุงพุทธศาสนา คุณไก่ขอโมทนาบุญเหล่านั้นให้กับคุณผู้อ่านทุกท่านที่ช่วยกรุณาซื้อหนังสือนะคะ แล้วก็สุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ คุณไก่ขอฝากประโยคที่ว่าถ้าเราไม่คิดชีวิตของเราก็จะไม่ทุกข์นะคะ ฉะนั้นเลือกคิดแต่สิ่งที่ดีอะไรที่เป็นลบเราตัดทิ้งไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ